โอเคนะครับทุกคนวันนี้จะมาอัปเดตเว็บ liteland นะครับ อัปเดตเว็บ liteland นะครับ เว็บนี้แหละนินจานี่แหละนะ ผมถอนนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ เว็บมันไม่จ่ายแล้วมั้งนะนะครับ
ไทย
สงสัยจะไม่เข้าแล้วแหละ ไม่ไม่จ่ายแล้วนะ
ไทย กากำลังนัก
เงินเขาน่าจะหมดแล้วแหละ เออ มาดูนะที่ transaction กันเลยเนาะไม่ไปเนี่ย โอเค refresh date นี่ pending อยู่เลย สุดยอดจริงๆเลยครับ ไม่จ่ายนะ ถอนยอดล่าสุดไม่จ่ายแล้วนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ห้ามเล่นแล้วนะครับ ลิงก์ผมจะไม่ใส่ไว้แล้วนะ ลบทิ้งหมดละ โอเคเว็บนี้นะ จะบอกให้นะครับทุกคน ผมกำไรเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ถอนมาหลายครั้งมากละ เนี่ย เนี่ย ก็เยอะนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้แหละนะ <coughs> ตอนนี้เลิกเล่นแล้วนะทุกคน ถ้าจะมีให้เล่นก็น่าจะเป็นเว็บ เว็บ อ่า เจ้าตัวนี้นะ เว็บ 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 เว็บวิตรอนนะครับ แต่ตอนนี้ผมลบไปแล้วนะ <laughs> ไม่รู้มันรีเองนะครับ
เอออัดคลิปคนนาน
แล้วก็เว็บนี้ด้วยนะครับ นี้ก็ไม่จ่ายนะครับ ลงไปเมื่อวานนะครับ
ยอดเลย
ที่ผมฝากไปนะเนี่ย สามดอลลาร์นะครับ ฝาก สามจุดห้าแปด ดอลลาร์นะครับ ไม่จ่ายนะครับ
ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร
ลงทุนผ่าน Perfect Money นะครับทุกคน ไม่เข้านะฮะ โอเค สองเว็บนี้ไม่จ่ายแล้วนะฮะ ลบทิ้งไปนะครับ ทิ้งไป โอเค ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดสำหรับเว็บดีๆ เว็บใหม่ๆ ที่ผมจะมาแนะนำทุกท่านในครั้งต่อไปนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุก Subscriber ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาฟังแล้วก็มาติดตามผมนะครับ โอเค มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ